ซึ่งหลายเรื่องหลายอย่างในศูนย์จังหวัดนี้เราก็คงจะนำเรื่องนี้ไปที่เราอยู่ตรงนี้อย่างน้อยๆให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น นะครับอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้เรื่อง ภาษาจีนภาษาอังกฤษในเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะวิทยากรต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับว่า กันยาก็ได้โบนัสอีก1 ปีนะครับก็ยังอยู่ได้อีก1ก็อยู่ประมาณปี58นะครับก็เกือบทั้งหมด100 กว่าชีวิตนะครับอยู่ในทุกอำเภอด้วยนะครับโดยเฉพาะในอำเภอทั้งหลายก็ส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆไปเรียนหนังสือมาด้วยกันที่ธรรมศาสตร์บ้างนะครับแล้วก็อยู่ที่นักปกครองระดับสูงบ้างนะครับมีอะไรที่ไม่ต้องทำเป็นหนังก็ยินดีครับที่จะอำนวยความสะดวกและรับใช้ทุกท่านนะครับในฐานะที่เรา อยู่ที่นี่นะครับบางคนก็ไม่ใช่คนที่นี่ มาอยู่ลำปางก็คงจะรับ
กระบวนการทำชุมชนให้แข็งเนี่ย มันก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของทุกท่านนะครับร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผลประโยชน์ ขอเชิญครับยกมือคนไหนครับ ขอบคุณพ่อนะขอเชิญครับในอันนี้การแข่งขันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะคัดเลือกผู้อาวุโสนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะเชิญ ประธานในพิธีเนี่ย ทำความเคารพสองท่านนะครับท่านสถาบันประธานพอมาถึงท่านนี้แล้วก็เปิด กรวยธูปเทียนแพรนะครับ กล่าวทักทายแล้วก็เปิดพิธี นะครับ
ประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
นะครับ เหมือนเดิมครับกลับมาหันหน้าเข้าทางซ้ายข้อ 5 สมาชิก ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือ ข้อ 6 สมาชิก ส่งเสริมสมาชิก ช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนา ทำความดี เพื่อแผ่นดิน ขออาสา ทำความดี เพื่อแผ่นดิน